ก็กลับสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับน้องๆวันนี้นะครับน้องพี่ก็จะมาแจกโค้ด Free Fire อีกแล้วนะครับน้องก็เป็นที่แบบว่าทุกคนรอคอยนะครับน้องๆก็คือเป็นทางด้านของวันเสาร์กับวันอาทิตย์นะครับน้องที่แบบว่าทุกสัปดาห์พี่จะมีการแจกเพชรฟรีๆแจกของฟรีๆนะครับเนาะแล้วก็สัปดาห์นี้ก็มีเหมือนกันนะครับน้องๆก็คือจะมีทางด้านของกิจกรรมโหวตหมายเลข1กับหมายเลข2นะครับเนาะใครที่แบบว่าอยากได้ของอะไรที่เคยขอมานะครับเนาะวันนี้พี่ก็ไปอ่านมาทั้งหมดแล้วนะครับเนาะใครที่แบบว่าอยากได้อะไรนะครับเนาะใครที่แบบว่าอยากได้ของดีๆอยากได้ของแรงๆนะครับเนาะเข้ามาดูคลิปนี้ได้เลยนะครับเนาะเพราะว่าคลิปนี้จะมีการแจกครับเนาะแล้วก็เล่นกิจกรรมในคลิปเดียวเลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าใครที่เคยขออะไรไว้นะครับเนาะมาดูคลิปนี้ได้เลยนะครับแล้วก็สำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าเคยขอท่าทางไว้หรือเปล่านะครับเนาะเพราะว่าพี่ไปอ่านคอมเมนต์มานะครับเนาะมีคนเคยขอท่าทางไว้เยอะมากนะครับเนาะเดี๋ยววันนี้นะครับวงน้องก็คือพี่ขอบอกก่อนเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าวันนี้จะมาแจกท่าทางฟรีๆนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ท่าทางฟรีๆนะครับเนาะเข้ามาดูคลิปนี้ไม่พลาดแน่นอนนะครับวงน้องเพราะว่าคลิปนี้นะครับเนาะก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับพี่ไปอ่านคอมเมนต์มาจนหมดแล้วนะครับเนาะก็คือมีคนขอท่าทางมาเยอะมากนะครับเนาะพี่ก็เลยแบบว่าอดใจไม่ไหวนะครับวงน้องเดี๋ยววันนี้นะครับเนาะเดี๋ยวจะมาแจกท่าทางให้ละกันนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ท่าทางฟรีๆอยากได้ท่าทางแรงๆนะครับเนาะเข้ามาดูคลิปนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยววันนี้มีแจกแน่นอน 100% นะครับวงน้องแต่ก็อย่าลืมนะครับเนาะเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยละกันนะครับเนาะคนละหนึ่งทีก่อนละกันนะครับวงน้องแล้วก็กลับมาคอมเมนต์ได้เลยนะครับเนาะเพราะว่าวันนี้จะมีหมายเลข1กับหมายเลข2นะครับเนาะแล้วก็สำหรับหมายเลข1ในสัปดาห์นี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของท่าทางตัวนี้นะครับวงน้องก็คือมีคนขอมาเยอะมากนะครับเนาะหรือว่า FC ของพี่นะครับเนาะขอมาเยอะมากนะครับอยากได้ท่าทางปล่อยหัวใจแจกท่าทางปล่อยหัวใจหน่อยนะครับเนาะก็เดี๋ยวนี้นะครับน้องก็คือพี่จะมาแจกให้ละกันนะครับวงน้องถ้าคนไหนอยากได้นะครับเนาะท่าทางตัวนี้นะครับก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับเนาะให้คอมเมนต์คำว่าหัวใจนะครับหรือว่าท่าทางหัวใจแบบนี้ก็ได้นะครับเนาะหรือว่าจะคอมเมนต์หมายเลข1ก็ได้นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องก็สามารถคอมเมนต์ได้แบบนี้เลยนะครับเนาะถ้าใครเคยขอท่าทางตัวนี้มานะครับเนาะวันนี้มาแจกให้แล้วนะครับเนาะก็ตามคำขอแล้วนะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะใครที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับเนาะแล้วก็อย่าลืมนะครับวงน้องก็คือคอมเมนต์แล้วนะครับเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปหน้าเฟซตัวเองด้วยนะครับเนาะทำให้ถูกกติกาด้วยนะครับวงน้องถ้าอยากได้ท่าทางนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องเพราะว่าวันพรุ่งนี้ตอน 10 โมงเช้านะครับเนาะพี่จะ มาแจกเลยนะครับวงน้องว่าหมายเลขอะไรชนะนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะมาแจกในคลิปเลยนะครับเนาะวันนี้พี่ให้โหวตนะครับวงน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็สำหรับหมายเลข2นะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าหมายเลข2ก็มีคนขอมาเยอะเหมือนกันนะครับเนาะสำหรับท่าทางยื่นกุหลาบนะครับวงน้องก็เป็นท่าทางตัวนี้นะครับเนาะถ้าใครอยากได้ให้พิมพ์คำว่าท่าทางดอกกุหลาบนะครับเนาะหรือว่าให้พิมพ์คำว่าหมายเลข2ก็ได้นะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะถ้าใครอยากได้ก็ทำตามกติกาได้เลยนะครับวงน้องหมายเลข1นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของปล่อยหัวใจออกไปนะครับเนาะแล้วก็หมายเลข2นะครับเนาะจะเป็นทางด้านของท่าทางที่ยื่นกุหลาบมาแบบนี้นะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะถ้าใครอยากได้ก็เลือกได้เลยนะครับเนาะ1คนสามารถคอมเมนต์ได้1คอมเมนต์นะครับวงน้องเลือกหมายเลขที่ตัวเองชอบนะครับเนาะแล้วก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับวงน้องกติกาก็มีอยู่ว่ากดไลค์กดแชร์คอมเมนต์หมายเลขที่ตัวเองชอบนะครับเนาะแล้วก็กดไปหน้าเฟซตัวเองหรือแท็กเข้าไปในกลุ่ม Garena Free Fire อะไรก็ได้นะครับเนาะที่แบบว่ามีคนเล่น Free Fire เยอะๆนะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะส่วนการแจกของจะเป็นวันพรุ่งนี้ตอน 10 โมงเช้านะครับวงน้องก็ฝากกันด้วยละกันสำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้นะครับวงน้องในส่วนของของฟรีๆนะครับเนาะหรือว่าท่าทางเท่ๆแบบนี้นะครับเนาะพี่ก็มาแจกให้นะครับเนาะไม่รู้นะครับว่าจะมีคนดูหรือเปล่านะครับวงน้องเพราะว่าถ้าพี่ไม่แจก skin ปืนนะครับเนาะส่วนมากจะไม่มีคนดูนะครับวงน้องเพราะว่าแจกท่าทางนะครับเนาะส่วนมากจะไม่มีคนอยากได้เลยนะครับวงน้องแต่ถ้าใครอยากได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยละกันนะครับเนาะแล้วก็วันนี้นะครับวงน้องมีชุดตัวใหม่อัปเดตเข้ามานะครับเนาะก็เป็นทางด้านของชุด Rampage นะครับวงน้องที่แบบว่าอัปเดตเข้ามานะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าชุด Rampage ตัวนี้นะครับวงน้องได้อัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะแล้วก็จะอัปเดตเข้ามาพร้อมท่าทางตัวนี้นะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของท่าทางตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่าเคยดังใน TikTok มากนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าจะอัปเดตเข้ามาพร้อมชุดตัวใหม่นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของชุด Rampage ตัวใหม่เลยนะครับเนาะที่แบบว่าวันนี้พี่ได้รับแล้วนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับวงน้องจะมี 4 4นะครับเนาะให้เราเลือกนะครับวงน้องก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าสุดจะจัดเลยนะครับวงน้องเราก็เท่มากๆด้วยนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็ถือว่าเป็นท่าซูเปอร์ไซย่าแบบนี้นะครับเนาะที่แบบว่ามีคนอยากได้เยอะมากเลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับวงน้องก็ถือว่าเรื่องเอฟเฟกต์ไม่ต้องพูดถึงนะครับเนาะเรื่องเอฟเฟกต์จัดหนักจัดเต็มอยู่แล้วนะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะแล้วก็วันนี้นะครับพี่ก็ได้รับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับวงน้องเพราะว่า GM แจกให้นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องเดี๋ยวพี่จะรีวิวให้ดูแล้วกันนะครับเนาะก็คือพี่ได้รับทางด้านของกล่องข้อความแบบนี้นะครับน้องก็รับมาแบบนี้เลยนะครับวงน้องเดี๋ยวพี่กดรับให้ดูนะครับเนาะเมื่อเปิดมานะครับวงน้องก็คือเมื่อเปิดมานะครับเนาะจะได้ในส่วนของท่าทางด้วยนะครับวงน้องก็คือจะมีทางด้านของท่าทางแบบนี้เลยนะครับเนาะเราจะได้2ท่าทางแล้วก็1แอนิเมชันนะครับเนาะแล้วก็จะได้พร้อมชุดผู้ชายด้วยนะครับวงน้องใครที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับว่ามีของแถมเยอะแยะมากมายเลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าเป็นชุด Rampage ตัวใหม่นะครับเนาะนี่นะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับวงน้องก็ถือว่าเท่จัดๆเลยนะครับเนาะเป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะใครที่แบบว่าบอกไม่เท่ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะครับวงน้องเราก็มาพร้อมกับท่าทางตัวนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของท่าทางเปิดตัวนะครับวงน้องแล้วก็จะมีทางด้านของท่าทางตัวนี้ด้วยนะครับเนาะที่แบบว่า มีคนเชิญเราไปในตี้นะครับเนาะแล้วเราจะได้เข้าไปแบบนี้นะครับวงน้องพร้อมแอนิเมชันตัวนี้เลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องก็ถือว่าเท่มากๆเลยนะครับเนาะสำหรับท่าทางตัวนี้นะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าถ้าใครสุ่มนะครับเนาะไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับเนาะสำหรับกิจกรรม Rampage นะครับวงน้องแล้วก็จะมีทางด้านของท่าทางตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่าสามารถเต้นเป็นแก๊งได้เลยนะครับวงน้องหรือว่าเต้นเป็นตี้ได้เลยนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องก็ถือว่าจัดหนักจัดเต็มมากๆนะครับเนาะสำหรับกิจกรรม Rampage ปีนี้นะครับเนาะก็ถือว่ามีเยอะแยะมากมายนะครับเนาะแล้วก็ถ้าถามถึงเรื่องของฟรีนะครับวงน้องก็คือพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าของฟรีก็ยังอีกเยอะเลยนะครับเนาะที่แบบว่ายังไม่ได้เปิดให้เล่นแล้วก็มีกิจกรรมที่เปิดให้เล่นด้วยนะครับเนาะแล้วก็มีการแจกชุดฟรีๆแจก skin ปืนฟรีๆนะครับเนาะก็ถือว่าของฟรีเยอะแยะมากมายนะครับเนาะสำหรับกิจกรรม Rampage นะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าปีนี้ก็ไม่ผิดหวังเลยนะครับเนาะสำหรับกิจกรรม Rampage นะครับวงน้องก็คือกิจกรรม Rampage นะครับเนาะ1ปีจะมีแค่ครั้งเดียวนะครับวงน้องแล้วก็แต่ละปีแจกจัดหนักจัดเต็มอยู่แล้วนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องแล้วก็สำหรับของฟรีนะครับเนาะก็สามารถเข้าไปรับในกิจกรรมได้เลยนะครับวงน้องเพราะว่าบางอันนะครับเนาะก็คือกิจกรรมมาเชเต้นะครับเนาะก็ยังเล่นไม่ได้นะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะแต่วันนี้นะครับวงน้องก็คือน่าจะเล่นได้แล้วนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องนี่นะครับเนาะก็มีการเก็บโทเค็นเยอะแยะมากมายนะครับเนาะแล้วก็ในส่วนตรงที่แบบว่าเล่นได้ก็มีนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของทรงผมตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่าตอนนี้เราสามารถสะสมโทเค็นนะครับเนาะเพื่อแลกได้แล้วนะครับก็คือ 15 โทเค็นเท่านั้นนะครับเนาะมาแลกได้เลยนะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะก็มีเลเวล0เลเวล1เลเวล2เลเวล3แบบนี้เลยนะครับเนาะก็มาแทนหมวกของเรานั่นเองครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องก็ถือว่าเท่มากๆเลยนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนนึงครับที่แบบว่าอยากแลกนะครับเนาะวันนี้สามารถแลกได้แล้วนะครับเนาะอยู่ในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราเลยนะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็ฝากกันด้วยละกันนะครับวงน้องแล้วก็ในเร็วๆนี้นะครับเนาะจะมีทางด้านของนี่เลยนะครับวงน้องไม่ใช่ในเร็วๆนี้นะครับเนาะก็คืออัปเดตเข้ามาแล้วนะครับวงน้องในส่วนของท่าทางตัวใหม่นะครับเนาะหรือว่าแอนิเมชันตัวใหม่นะครับวงน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็เป็นม้าพยศตัวนี้นะครับวงน้องนี่นะครับเนาะกิจกรรมตัวนี้ก็เล่นง่ายๆนะครับเนาะเลือกของที่เราไม่อยากได้ออกก่อน2อันนะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะครั้งแรกอยู่ที่9เพชรเท่านั้นนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะสุ่มให้ดูสักที2ทีละกันนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องเพราะว่ามันเป็นกิจกรรมสายเติมนะครับเนาะพี่ก็ไม่อยากสุ่มมากนะครับวงน้องก็คือเพราะว่าหลายๆคนเข้ามาดูนะครับเนาะก็เป็นสายฟรีนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะสุ่มให้ดูแล้วกันนะครับวงน้องว่าเอายากออกง่ายแค่ไหนนะครับเนาะสักที2ทีแล้วกันนะครับวงน้องก็คือครั้งแรกนะครับเนาะอยู่ที่9เพชรเท่านั้นนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะพี่สุ่มไปแล้วนะครับวงน้องได้เลยหรือเปล่านะครับเนาะ ไม่ได้นะครับวงน้องก็คือได้เป็นกล่องปืนนะครับเนาะก็ได้ประมาณนี้นะครับวงน้องในกล่องก็มีถาวรด้วยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องแล้วก็นี่เลยนะครับเนาะนี่นะครับเนาะหมุนครั้งต่อไปอยู่ที่49เพชรนะครับเนาะได้อะไรนะครับวงน้องได้กล่องปืนอีกหรือเปล่าโอ้โหไม่ได้นะครับเนาะก็ได้เป็นทางด้านของนี่เลยนะครับวงน้องก็คือเป็นทางด้านของบัตรเพชรแบบนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าคุ้มนะครับวงน้องก็คือพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าถ้าใครอยากได้นะครับเนาะหรือว่าอยากสุ่มก็สามารถมาสุ่มได้นะครับเนาะเพราะว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะเป็นทางด้านของกิจกรรมสายเตอร์นะครับเนาะก็ถือว่าเป็นหนึ่งกิจกรรมนะครับเนาะที่น่าเล่นมากๆนะครับเนาะใครที่แบบว่าอยากได้แบบคุ้มๆนะครับเนาะพี่แนะนำเลยกิจกรรมตัวนี้คุ้มแน่นอนนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะเพราะว่าไม่มีเกลือนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะก็ เป็นไงกันบ้างครับน้องๆสำหรับวันนี้นะครับน้องคลิปของพี่ก็จบไปประมาณนี้แล้วนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับน้องที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับน้องก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยละกันนะครับน้องคนละหนึ่งทีเท่านั้นนะครับแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับน้องที่แบบว่าอยากได้ของฟรีๆนะครับน้องก็สามารถโหวตได้เลยในส่วนของหมายเลข1หรือว่าหมายเลข2นั่นเองนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ไม่มีอะไรมากนะครับเนาะก็มาแจกท่าทางรายงานกิจกรรมนะครับเนาะที่แบบว่าอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับเนาะก็มีทั้งกิจกรรมของฟรีแล้วก็มีทั้งกิจกรรมของเติมเลยนะครับเนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับเนาะแล้วก็อย่าลืมโหวตกันด้วยละกันนะครับน้องๆแล้วก็จะประมาณเลยนะครับเนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับเนาะบ๊ายบาย